Elf imp TV ก็ไปดูคลิปหรือหลังดูคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและรั่งกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามช่อง REALSAYHI ด้วยนะครับ ไอเดียของคลิปนี้ได้มาจากช่องเขาเป๊ะๆเลย เฮ้ยวันนี้ไม่มีงานทำเลยเอ๊ะนี่กระดาษอะไรเนี่ย งานเฟรดดี้แฟรดแบร์เหรอ ทำก็ได้
A few moments later.
เอ๊ะ นี่เหรอ ที่ทำงานแปลกจัง มีกฎในการทำงาน7ข้อ แปลกๆแฮะ กฎข้อที่1ห้ามเปิดประตูด้านซ้าย งั้นคุณอาจไม่รอด กฎข้อที่2ตี 3ให้เปิดกล้องแคม1ถ้าไม่เห็นหมู ให้เปิดเพลงและหมูจะกลับไปที่เดิมตี 4ให้ไปเอาเทปลับมาแต่ระวังบ๊อบด้วยนะ เอ๊ะ ไม่มีข้อ7หลอกดาวกันชัดๆหรือว่า4ข้อที่เหลือเขาให้เราไปคิดเอง โอ้ นี่ไง แคม กดไปที่แคม7ดีกว่า เอ้ย นี่ไง หมูหายไปจากกล้องแล้ว ต้องรีบแล้ว มันจะเข้ามาไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ย อย่านะ อย่า ได้โปรดกดไลค์ก็ไปดูคลิปหรือหลังดูคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับ
ของมือเขียนมา ใช่ใช่มันอยู่ด้วยกัน เออ
แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามช่อง REALSAYHI ด้วยครับไอเดียได้มาจากช่องเขาแบบ
มันไม่อยากโดดไปโดดมามันทำยาก
เป๊ะเป๊ะเลยครั
เอา ไม่มีอะไรเอาไอ้เนี่ยเลย
บ